เจอแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ เป็นสมาชิกหรือผู้ที่ติดตามในช่องคุยสบายสบายกับ นายธนเดชนะครับ ไม่ทราบว่าที่ดูดูกันไปแล้วนะ ก็ บาง คลิปนะฮะก็มีการเข้ามาดูกันโอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะหลากหลายเป็นพันพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี นะ แต่สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆนะ วันนี้เอาสุดยอดของ เขาเรียกว่าอะไร เหรียญพระศกเหรียญที่เขาเรียกว่า นะที่ดีอ่ะแล้วก็มีประสบการณ์และ เกจิท่านนี้นี่นะ ก็ไม่ธรรมดาถือว่าเก่งมากเก่งมากเป็นอภิญญาสงฆ์อ่ะเป็นพระที่มีอภิญญาสูงมากนะ คือปลุกเสกอะไรนะ ก็จะ มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็คือหลวงปู่ศรีนะหลวงปู่ศรีวัดสแก หลวงปู่ศรี วัดสแก นะ คำว่าวัดสแกเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้ว นะก็คือ หลวงปู่ดูวัดสแก นี่ก็ พระเครื่องท่านก็ ถือว่าสุดยอด สุดยอด นะครับถือว่าโอ้โหเอาว่า นะ ไม่ธรรมดากันแล้วกันถือว่าในเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์เบอร์เขาเรียกว่าอะไรเบอร์ต้นๆน่ะหลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ย นะ แต่ อีกท่านหนึ่งนะในวัดสแกก็คือหลวงปู่ศรีนี่แหละ นะเป็นศิษย์ผู้พี่เขาเรียกว่าศิษย์ผู้พี่เป็นพระคู่กันเลยที่ นะสร้างวัตถุมงคลออกมานะครับคู่กัน แล้วก็เป็น คนที่ทำนุบำรุงวัดสแกให้มีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ให้มีคนเข้าไปกราบไหว้พระแล้วก็เช่าหาบูชา ในเรื่องของ วัตถุมงคลเนี่ยสายวัดสแกเนี่ยก็จะมีสองท่านเนี่ยแหละหลวงปู่ศรีกับหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆเราจะคุยเราจะมาดูเหรียญหรือรายละเอียดกันเนี่ยนะเราก็มาคุยกันสัพเพเหระไปตามภาษา สโลแกนคลิปของเราไอช่องของเราอยู่แล้ว ก็คือเราก็มาคุยกัน นะ คือทุกวันนี้นะเราก็ เพื่อนๆก็จะเจอนะ เหตุการณ์ที่มัน เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ย หลายเหตุการณ์ แต่ที่สำคัญที่สุดนะเพื่อนๆเห็นไหม บางทีเราก็ไปเจอ ไอ้ข่าวที่มัน นะ ได้หลายช่องอ่ะผมเปิดไปเนี่ยไอ้ข่าวการเมืองก็ว่าไปการเมืองไป นะก็ ไม่รู้ นะว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยมันมีมูลความจริงหรือมันเป็นแค่การ ดิสเครดิตกัน นะทั้งตัวบุคคล ทั้งตัวรัฐบาล นะ บุคคลก็โดนรัฐบาลก็โดน นะ อย่างโน้นอย่างนี้เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยหลายช่องเปิดไปนี่เจอเลยขึ้นเพจไอ้ชั้นสิบสี่นี่ก็ลองไปแทงหวยกันดูนะ เผื่อถูกนะสิบสี่อ่ะดังเหลือเกิน ชั้นสิบสี่อ่ะ นะครับ เปิดไปหน้าไหนก็เจอชั้นสิบสี่ <laughs> เปิดไปหน้าไหนก็ นะแต่มาเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาแล้วมันเป็นเรื่องกระบวนการในการ สืบสวนสอบสวนกระบวนการยุติธรรมเข้าไปนะครับแต่ว่า อันนี้คือพูดถึงว่า เวลาเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยนะเราถ่ายไปช่อง YouTube หรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่เราจะเจอไอ้ช่องไอ้สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่อย่างเงี้ย นะ แต่ก็ยังว่านะครับว่า นะ ไม่รู้มัน จะยังไงต่อแต่โอเคแหละมันก็เป็นเรื่องของใครทำอะไรไว้มันก็ว่ากันไปตามเหตุตามผลนะนะ ตามเหตุตามผลแต่ว่า อย่าให้เอาพื้นที่ข่าวเนี่ยเอามาใส่ข่าวอะไรพวกนี้มันมากมายไปเลยผมว่ามันมันเยอะไปอ่ะมันเล่นกันเยอะไปเล่นกันจนกระทั่งแบบว่า อะไรที่ดีๆหรืออะไรที่มันควรจะต้องมีอ่ะอย่างการเตือนภัยน้ำท่วมเนี่ยแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย ฝนตกฟ้าผ่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ผมว่าพายุบ้านเรานี่นะ มันเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะมันแรงมากเลยนะเวลาเราไปดูคลิปเห็นมาโอ้โหต่างจังหวัดหรือว่าทริปพายุฤดูร้อนเข้าอย่างภาคอีสานอย่างเงี้ย ถือว่ารุนแรงแล้วนะ อย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีช่องที่มันต้องเตือนภัยและเห็นกันบ่อยๆข่าวก็ต้องทำกันแบบนี้มันนี่คือการเตือนภัยที่ถูกต้องเลย นี่คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน นี่คือความยากลำบากเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราควรเตือนภัยเราควรช่วยเหลือกันแบบนี้ดีกว่าไหม ช่องทีวีหรือช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยควรไปดูข่าวทำข่าวลักษณะอย่างนี้การเตือนภัยอย่างนี้ ให้คนอื่นเขาได้รู้ดีไหมดีกว่ามาทำอะไรกันไม่รู้ ด่ากันนะว่ากัน ทะเลาะกัน เหยียดหยามกัน ดูหมิ่นดูแคลนกันอย่างนี้มันสร้างสรรค์ประเทศเราเหรอมันสร้างสรรค์ให้คนเราฉลาดขึ้นนะ นะครับ วันนี้ ไอ้ความรุนแรงในเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยผมว่ามัน นะมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น นะครับ ไฟไหม้อีกเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้ไฟไหม้ก็ถี่ขึ้น นะ ไฟไหม้ก็ถี่ขึ้น วันก่อนก็เจอข่าวไฟไหม้โรงงานโอ้โหวันก่อนนะวันต่อมาก็มีไฟไหม้ชุมชนบ้านลงบ้านเลยนี่การอันนี้ก็คือการสูญเสียที่มันแบบโอ้โหมันนะมันไม่น่าเกิดขึ้นน่ะในลักษณะของว่าการป้องกันภัยเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ นะครับ แต่ก็อยากดีกว่านะยังดีถ้ามันมีแล้วก็มันเกิดจากอุบัติเหตุเกิดจากความ นะความไม่คาดคิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาเรา จะเซฟพวกนี้ได้ก็อยู่ที่ความระแวดระวังความระมัดระวังในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง ไฟฟ้าลัดวงจรเรื่อง เกิดจาก การชำรุดของเครื่องอย่างเงี้ยเราต้องมีการดูแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันได้นะการเสียบปลั๊กทิ้งไว้อย่างพวก นะ ไอ้ power bank ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่งพวกนี้นะครับมันเป็นการเตือนภัยกันมันดูเราดูได้เราก็นะเราเป็นผู้ ที่ใช้อะไรเนี่ยเราก็จะคิดเออเราก็จะป้องกันตัวเราได้ นะครับอย่าประมาทเลินเล่อที่ผมเคยพูดทุกครั้งแหละการใช้ชีวิตเนี่ยต้องมีสติ ตลอดเวลาเราอย่าประมาทเลินเล่อเราอย่าใช้ชีวิตแบบ มีความเสี่ยงอ่ะ ต้องมีสติ มีสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต จะไปไหนทำอะไรเนี่ย ถ้าเรามีสติ นะทุกอย่างมันก็จะ ไม่มีภัยมาหาตัวเราหรือจะมีมาเราก็ป้องกันได้เพราะเราใช้สติเราใช้ปัญญา ในการแก้ปัญหา นะครับอย่าใช้อารมณ์ นะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความ เขาเรียกอะไร ใช้จิตที่มันมีความโกรธนะโมโห ไปคิดไปทำร้ายกัน นะครับ ก่อนจะทำอะไรลงไปการจะลงมือทำอะไรเราต้องมีสติของเราตลอด นี่คือข้อข้อที่ควรจะต้อง มีกันทุกคนนะเมื่อทุกคนมีสติมีมีอะไรมันก็จะยับยั้งชั่งใจในการกระทำ นั้นๆของเราถ้าเราทำเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีนะ สติมันเตือนตัวเรามันก็เออไม่ทำซะ นะเลี่ยงไปทำอย่างอื่นที่มันไม่มีความเสี่ยงโอเค วันนี้เรามาดูเหรียญรุ่นสี่นะครับหลวงปู่ศรีนะวัดสแกโอ้โหนี่ ตอนนี้ก็ หาดูยากนะแต่ว่าก็สายอยุธยาเนี่ยวันนี้ผมมีผมว่าคลิปหลายคลิปเนี่ยจะมีสายอยุธยามาให้ดูกัน คือเคยรู้อยู่แล้วว่าอยุธยาเป็นเมืองเก่าแล้วมันมีโอ้โหผมว่าเกจิอาจารย์เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ นะเดี๋ยวค่อยๆดูไปแต่ละคลิปแล้วกันของอยุธยาวันนี้เรามาดูเหรียญหลวงปู่ศรีกันนะ ตอนแรกไอ้เหรียญเนี่ยนะผมมีเก็บตั้งนานนะแต่ผมก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเออเป็นเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะผมแต่ผมด้วยความที่แบบ เออ ผมว่าเหรียญนี้เขาทำสวยอ่ะคือเขาออกแบบมาได้ดีนะแล้วผิวเหรียญดูดิ เพื่อนดูดิดูความตึงดูความคมอย่างเงี้ยเห็นไหมความงามอ่ะผมชอบนะผมชอบศิลปะในการออกแบบอย่างเงี้ย และการ ลงยันอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วแบบแหมมัน นะเพื่อนๆดูดิ ดูดิดูผิวผ้าดิดูความนะดูอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแบบ ชอบงานงานศิลปะอย่างเงี้ยมันอย่าคิดแค่ว่าเอ้ยศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆดูความงามนี่คือการออกแบบที่แบบ นะได้วิจิตรศิลป์มากอะนะออกแบบเหรียญอะนะครับ เหรียญนะเกจิก็ดีอยู่แล้วอ่ะเก่งอยู่แล้วอ่ะ แล้วยังมาเจอแบบ นะ เขาเรียกอะไรศิลปะในในเหรียญเนี่ยนะครับเป็นงานศิลป์ที่แบบผมว่าแกะได้งดงามมากนะเหรียญเหรียญหนึ่งอ่ะแกะได้งดงามที่ผมเจอมานะ ผมเจอมานะถ้าแกะได้งดงามมากออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นะ เห็นไหม นี่รุ่นสี่นะน่าจะปี ยี่สิบกว่าแล้วผมไม่รู้ว่าแต่นี่ข้อมูลพวกนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปหาข้อมูลพอเจอก็หยิบมาให้เพื่อนๆได้ดู นะครับเนี่ย เพื่อนๆก็ดูในความเรียบร้อยของงานที่ผมบอกเวลาดูดูความคมความเรียบร้อยนะครับนะเห็นไหม อย่างนี้เหรียญดีนะครับเหรียญดีมากประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะ ใส่อะไรลงนะดูดิดูแค่ยันเนี่ยดูแค่ยันดูแค่ยันดูคาถาที่ลงในเหรียญเนี่ย โอ้โหถือว่าสุดยอดนะสุดยอดนะ นะจากศิลปะในเรื่องของการออกแบบเหรียญแล้วเนี่ยนะ เพื่อนๆก็ดูเห็นไหม นะ สวย สวยแล้วแบบมันมีแบบ แหมมันมีมิติมันมีชีวิตนะมันมีความงดงามนะเนี่ยเพื่อนก็ดูความเรียบร้อยคือคนเก่งกันอยู่แล้วแหละเรื่องเหรียญเรื่องอะไรแต่แค่มาแนะนำให้รู้ว่านี่คือเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นสี่นะ รุ่นสี่รุ่นสี่ นะครับถ้าเจอก็เก็บได้เพื่อนอย่างนี้ถือว่าดีมากดีมากนะถือว่าเป็นเกจิที่แบบว่า นานๆจะเจอ นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอา เท่านี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าต่อนะ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันล่ะเพื่อนๆนะครับ จะได้ดูคลิป สวยๆนะได้ดูคลิปแบบ มีสาระเพิ่มเยอะๆนะครับเป็นเพื่อนกันเป็นสมาชิกกดติดไลค์กดติดตามกันไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ